สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheLy และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเกม Raycity นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแข่งรถอันดับหนึ่งในไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ Golden Soft ประกาศเปิดตัวเกมรุกตลาดเกมออนไลน์ในไทยนะฮะ เป้าหมายเจาะกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงานรุ่นใหม่ ผู้ที่ชื่นชอบในความเร็วเต็มพิกัด โดยเปิดตัวเกม Raycity Online ซิ่งได้ดั่งใจฝัน คำว่า Raycity ฮะ เป็นไอเดียเกิดมาจากคำว่า Ray ซึ่งแปลว่าลำแสง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความเร็วและแรง ส่วนคำว่า City ก็คือฉากในเมืองเมื่อมารวมกันก็เป็น Raycity นะฮะ และบริษัทผู้พัฒนาเกมนี้ก็คือบริษัท J2M Soft พนักงานรุ่นแรกที่มาก่อตั้งบริษัท J2M Soft จะมาจากทีมงานผู้พัฒนาเกม Kart หรือคาวะ Kart Rider ซึ่งนำทีมมาโดย Studio Manager และเหล่าโปรแกรมเมอร์รวมแล้วประมาณ 12 คน หลังจากนั้นก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ Raycity ไม่ใช่แค่เกมแข่งรถทั่วไป แต่คือเกมแข่งรถที่ใส่ความเป็น MMORPG ลงมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบเลเวล ซึ่งระบบเลเวลในเกมนะฮะ แบ่งออกเป็นเลเวลคนขับและเลเวลของรถ เลเวลของคนจะช่วยปลดล็อก skill ความสามารถใหม่ๆ สามารถขับขี่ท่าทางที่พลิกแพลงได้ดี หรือซื้อรถใหม่ๆสวยๆได้ หรือถ้ารถเลเวลสูงๆ ก็สามารถเข้า drift ได้ลื่นไหล หรือเพิ่มความแรงของรถที่มากขึ้น ส่วนรถยิ่งเลเวลสูงๆ สมรรถภาพก็จะยิ่งสูงขึ้น ปรับแต่งอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นนะฮะ นอกจากนั้นรถก็ยังสามารถตกแต่ง ชิ้นส่วนเป็นชุดเซ็ตไม่ต่างอะไรกับเกม MMORPG ทั่วไป เหมือนกับการใส่ชุดที่เป็นเซตเดียวกัน แล้วจะได้โบนัสเป็น buff ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วิ่งเร็วขึ้น boost ไวขึ้น ต้องบอกว่าเป็นเกม Racing ที่เอาองค์ประกอบของเกม MMORPG มาใส่ไว้ได้อย่างลงตัวนะฮะ นอกจากนั้นยังมีระบบรับ quest หลากหลายรูปแบบ โดย quest ที่เราจะทำนั้นจะมีทั้งการนำ NPC ไปส่งตามสถานที่ต่างๆ หรือการรับของจาก NPC ไปส่งตามจุดหมาย ไปจนถึงการขับรถไล่จับผู้ร้าย หรือพาสาวหนีหนุ่มที่ตามจีบ หรือแม้กระทั่งทำตัวเป็นปาปารัสซี่ แอบถ่ายสถานที่ต่างๆ ตามแต่เงื่อนไขของเกมเลยทีเดียว ก็มีภารกิจชนรถนะฮะ หรือคิดๆเลยก็คือชนรถพยาบาลในตำนานนั่นเองฮะ แต่มันก็ยังไม่ทิ้งสิ่งที่การเป็นเกมแข่งรถควรมี นั่นก็คือการทำเวลาด้วยความเร็ว กลายเป็นว่า Raycity คือหนึ่งในเกม MMORPG ที่โด่งดังมากในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ ส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวเกมนั้นเป็นเกมแข่งรถที่ไม่ว่าจะเพศไหน วัยไหนก็สามารถสนุกกับมันได้ โดยเฉพาะเด็กๆที่ชื่นชอบการแข่งรถและมีรถเท่ๆภายในเกมอยู่แล้ว นอกเหนือจากการทำ quest แล้ว ยังมีการแข่งขันประลองความเร็ว ด้วยระบบการแข่งขันระหว่างผู้เล่นด้วยกัน และการแข่งขันแบบเป็นทีม ซึ่งในการแข่งขันแต่ละครั้งสามารถลงแข่งสูงสุดได้ถึง 20 คันพร้อมๆกัน สนามแข่งขันรวมทั้งแผนที่ในเกม Raycity ทางทีมผู้พัฒนา J2M ได้จำลองกรุงโซล เมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้มาใส่ไว้ใน Raycity ได้อย่างสวยงามนะฮะ และในบางพื้นที่ก็ยังส่งผลกับการเล่นของตัวเกมได้เป็นอย่างดี เช่นตามตรอกซอกซอยแคบๆ ที่ทำให้รถที่มีความเร็วสูงเล่นได้อย่างยากลำบาก ในขณะที่บางที่เป็นทางตรงก็เหยียบบูทกันให้มันไปข้างหนึ่ง จึงกลายเป็นเกมแข่งรถออนไลน์ระบบ MMORPG ที่มีผู้เล่นมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้ฮะในช่วงเวลานั้น แต่น่าเสียดายนะฮะในช่วงท้ายก่อนเกมปิดตัวลง ทีมงานมีแผนที่จะพัฒนาแผนที่ใหม่ๆ นอกเหนือจากโซล แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเกมได้ปิดตัวลงไปก่อนนั่นเอง แม้จะมีการแถลงข่าวว่า Golden Soft ได้สิทธิ์ในการพัฒนาต่อในช่วงปี 2013 แต่จากการที่ EA นั้นจัดการเข้ารวบบริษัทแม่ในการพัฒนาอย่าง J2M Soft ก็ทำให้ตัวเกมดูจะไร้ทิศทางไปสักระยะ ก่อนที่จะออกมาประกาศจำใจปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2013 ท่ามกลางเสียงโอดครวญของเหล่าแฟนเกม ก็คือเกม Raycity อ่ะ ถ้าในประเทศเราอ่ะจะเห็นว่าฮิตมากนะฮะ แต่พอไปดูประเทศอื่นแล้วอ่ะ มันไม่ได้ฮิตขนาดนั้นไง ก็เลยกลายเป็นว่าจะให้เปิด เพราะประเทศเราประเทศเดียวก็เขาก็คงจะดูไม่คุ้มสำหรับเขานะฮะ ก็เลยต้องปิดไปนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เหมือนเคยฟังมาจากที่ไหนสักที่นะฮะ มาต่อกัน แม้ว่าทาง Golden Soft จะตัดสินใจต่อลมหายใจกับ Wavesoft เพื่อพัฒนาเกมต่อแต่ EA ผู้ถือหุ้นใหญ่มองว่าหลายปัจจัยมันไม่คุ้มค่าที่จะพัฒนาต่อ เนื่องจากช่วงปี 2013 เป็นช่วงที่คนเริ่มหันมาสนใจเกม Steam และคอนโซล และเกมฟอร์มใหญ่ๆ เริ่มตีตลาดเข้ามามากยิ่งขึ้น จึงไม่แปลกที่ทาง EA จะตัดสินใจประกาศยุติการให้บริการ เพราะมองว่าคงได้ไม่คุ้มเสีย ทีมงานของ Electronic Extreme ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายเกมไม่กี่ค่ายที่สามารถนำตัวเกมมาพัฒนาเองต่อได้ ทางทีมงานได้บอกเรื่องนี้ซึ่งเป็นการ confirm 100% เลยว่าไม่มีทางที่จะนำเกม Raycity กลับมาพัฒนาต่อได้ เนื่องจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งก็คือ EA ได้ลบตัวเกมทิ้งหมดเรียบร้อย ซึ่งรวมไปถึงโค้ดในการพัฒนาเกมอีกด้วย นั่นแปลว่าไม่มีทางพัฒนาตัวเกมนี้ต่อได้อีกเป็นครั้งที่ 2 อันนี้เป็นคำพูดของทีมงานนะฮะ เขาพูดไว้ว่าอีกอย่างนะครับ ถ้าจะทำเกมแนว Raycity ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะครับ เพราะเกมมีการทำตัวเกมละเอียดมาก โดยเฉพาะการทำแผนที่ที่ทำแผนที่กรุงโซลละเอียดทุกซอกทุกมุม การพัฒนาเกมนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ยกเว้นว่าเราจะทำเกมใหม่ขึ้นมา โดยให้มีระบบ gameplay คล้ายกับเกม Raycity แทน ซึ่งจะง่ายกว่า ก็ทางทีมงานได้กล่าวไว้อย่างนี้นะฮะ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลตามที่แหล่งข่าวเขียนไว้นะฮะ แต่เราก็จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้มีคนมาเปิดให้เล่นแล้ว หลายๆคนก็คงน่าจะรู้นะฮะว่าเซิร์ฟนี้คือชื่อเซิร์ฟอะไรนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโปรแกรมอะไร การทำเกมอะไรพวกนี้แล้วฮะ ไม่รู้ว่าเขาเอาตัวเกมมาจากไหนด้วย จะสร้างหรือจะอะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าเซิร์ฟนี้คงไม่ใช่เซิร์ฟที่เป็นทางการนะครับ ผู้ทำก็คงจะรักเกมเกมนี้จริงๆนะ ถึงพยายาม พัฒนาจนมาให้เล่นถึงขนาดนี้ เพราะก็ได้ยินว่าไอแผนฟื้นฟู Raycity อะไรเนี่ย เป็นข่าวมา หลายปีแล้วฮะ ส่วนตัวผมก็เคยเข้าไปลองครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เลิกเล่นไปเพราะไปติดเกม Cabal แทนนะฮะ เพราะ Cabal กำลังมีเวอร์ชันมือถือก็เลย โหลดกลับมาเล่นใหม่นะฮะ เล่น PC รอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปแค่นี้นะฮะ สำหรับเกม Raycity นี้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะฮะ ถ้าเกิดกลับมาเปิดอย่างเป็นทางการอีก ผมก็จะเล่นแน่นอนฮะ แต่คงจะยากมากๆฮะ จากข้อมูลที่บอกไปในคลิปแล้ว ส่วนใครที่จะเล่นเซิร์ฟนั้นๆก็แล้วแต่ครับ สิทธิ์ของใครของมัน ผมไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้แล้วครับ บายฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป
하얗게 모든 것을 잊고서 힘차게 달려나가는 아찔한 순간 두 팔을 벌려봐. 하늘로 날아가. 이대로 세상 끝.